โอเคเรายังทำกระเป๋าไม่ได้เราต้องทำ Silent Machine ก่อน ขาดทอง ไม้มีแล้วหินมีแล้วขาดทอง นี่ก็ต้องไปขุดทองสิ โอเคเดี๋ยวเราจะไปขุดทองกันนะครับ <laughs> ขุดทองว่ะ อืมย่างเลย ย่างให้หมด เฮ้ยเห็ดฟ้าเห็ดฟ้าเวลาหิวอ่ะ เฮ้ยเจอเจอ airdrop อีกแล้ว เนี่ยเจอ airdrop อีกแล้วอะแล้วก็เจอพวก เฮ้ยดวงดีจังไปเราจะเดินทางกันต่อครับวันอ่าเข้าสู่วันที่สามแล้ววันที่สามเราก็จะ เดินทางเปิด map กันต่อนะครับเอ้ยมันรูนอน Jesus โอ้ตรงนี้มีบ่อกบด้วย บ่อกบอันตรายชีพหาย คือกบ คือกบมันจะตีเราอะ มันเป็นสัตว์ที่ตีเราก่อนเนี่ยนะถ้าเราเข้าใกล้มันอะแล้วเวลาที่ตีเนี่ยมันจะของเราแม่งจะหลุดทีละชิ้นสองชิ้นเลยเว้ยเรียกได้ว่าไอ้กบพวกนี้มันอันตรายจริงๆเลยวะกบกบกบแมวแมวแมวเราจะไม่ยุ่งนะ ถึงพวกมึงจะอร่อยก็เถอะ ผมว่าอ่ะ อ่ะ เอ่อให้มันไป เอาให้ไม่ได้เหรอ อ่ะ drop ไปแล้วกัน เอ้ย drop drop ไปนี่ไปดีกว่าไม่ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ไป Wilson ลงอันต้า wormhole ไม่ใช่ลงรูหนอนนะครับ โอ้ไหนวะเนี่ย เฮ้ยโอ้โห เรามาเจอไอ้นี่ ของชิ้นที่สองบล็อกจริง เฮ้ย การลงหินมาลงหินคืออะไรวะแม่งกูขุดหินกูก็พูดหิน เอ่อการที่ลงรูหนอนมานี่เจอทองเลยว่ะ เอาเรื่อง งั้นเราจะ drop ไอ้ไอ้นี่ก่อนแล้วกัน โอเคได้ทองมาแล้วไป ของดี spear ครับ โอ้ตรงนี้ก็มีถ้ำตรงนี้ก็มีทอง โอเคจะได้ขุดทองเอ้าหลุมศพ หลุมศพเหรอมีทองด้วยฮะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห เราก็มาไกลเหมือนกันนี่หว่า เก็บทองครับเก็บทองของมีค่าของอร่อย แถวนี้จะไปโผล่ไหนแต่ถ้าเราวิ่งขึ้นไปมันก็ไปโผล่ข้างบนถูกปะล่ะ โอ้ยโอ้โหนี่บัลลังก์ไอ้นกนรก โอ้โอเคเอ้ยแต่เจอแรงหินก็ดีนะ เออโอเคโอ้โห เยอะมากเยอะ Amazing พอมาเราขุดทองโอ้โหอาจจะเอาจริงๆป่ะกูเดินกูเดินแฉลบออกมานิดเดียวกูก็เจอแล้วป่ะโอ้โห ลงลงไอ้รูหนอนแม่งเสียค่าสติตั้งสิบห้าหน่วยเนี่ย คุ้มไหมเนี่ยกูไปไหนต่อได้บ้างเนี่ย ทำไมแมปมันดูเก้ๆกังๆป้องแป้งไปโป่งมากเลยวะ <laughs> เพราะแมปมันเป็นอย่างนี้ผมแม่งไม่รู้เลยว่าผมจะตั้งบ้านตรงไหนดีเนี่ย ตั้งแล้วผมชอบตั้งเลยนะ แต่ถ้าเราตั้งบ้านเนี่ยเราควรจะต้องอยู่อ่า ทางกระต่ายเราสามารถตักกระต่ายได้ ทางนี้ก็ขึ้นไปหา beefalo ได้เอ๊ะหรือเราจะตั้งบ้านแต่แถวนี้ดี จริงๆผมเวลาผมเล่นผมชอบไปตั้งโอ้ยยะ เจออีกแล้ว support supply โอ้โหขอบคุณครับได้ขวานฟรีด้วยหนึ่งอัน แต่เก็บไม่ได้ขอบคุณเอ้ยตรงนี้ทรัพยากรก็ดีอยู่นะ มีผึ้งด้วย เอาไว้ให้มาต่อยเราเล่นๆ ไม่ใช่ ตรงนี้มันก็ใกล้กับเอ่อสวรรค์หน้าดีนะก็ใกล้กับอ่าหลุมกระต่ายแล้วก็สามารถที่จะมีกระต่ายกินตอนฤดูหนาวได้ถ้าเรามาดักกันนะ ก็น่าสนจุยนะ เออถ้างั้นเราตั้งแมปช่วงแถวแถวพงหญ้านี่กัน ทรัพยากรเยอะดีนะครับแถมมีอยู่ใกล้หินล่าทอเบิร์ดได้ อ่ะเออโอเคก่อนหน้าหนาวเดี๋ยวเราก็ ค่อยนี่กันต่ออ่ะโอเค เป็นความคิดที่ดี แต่เราจะตั้งตรงมุมไหนดีล่ะให้มันแบบ เออมีความแบบสวยๆเก๋กูดอ่ะตรงนี้แหละมา ตรงนี้เลย Wilson ตั้งแคมป์ไฟ แล้วก็อ่า ตั้งไว้ไกลๆหน่อยเวลาที่ <laughs> เวลาเวลาที่แบบเราเข้าใกล้เครื่องมันชอบกึ้งกึ้งรำคาญไม่ใช่อะไร เราก็ตั้งให้มันอยู่ในอ่ะ อ่า ทำกระเป๋าก่อนเลยวันแรกนะครับกระเป๋าเป็นสิ่งจำเป็น อ่านี่ครับเราต้องครับเครื่องวิจัยครับเราถึงจะสามารถที่จะ อ่าใส่กระเป๋าได้เพิ่มได้อ่า อันนี้เป็นสูตรของ Clowny นะครับ Clowny เวลามีกระเป๋าคนอื่นผมไม่รู้นะว่าคนอื่นจะใส่ยังไงแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยผมเป็นคนที่ชอบแบบเอาทรัพยากรใส่ในกระเป๋าครับ คือเรื่องของเรื่องคือมันมองง่ายดีครับเราจะได้รู้ว่าอะไรมันหมดหรือมันจะไม่หมดนะครับ เออ อันนี้ก็แล้วแต่เทคนิคเนาะ เห็นว่ามันเนี่ยมันจะดังกิ้งเนี่ย เดี๋ยวเราต้อง ขัดใช้ทองหก ผมว่ามันดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าต้นเกมเราจะไปได้ไวมากเพราะว่าเราได้อ่าไม้บอร์ดแล้วก็ cobblestone นะครับ มาแล้วเหลือเอ่อ nugget อีกแค่อีกสามอันเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปขุดได้ อ่าคือดี เออต้นเกมเจออ่าของ supply ขนาดนี้ก็ถือว่าดีนะ เดี๋ยวเราจะสร้างของที่จำเป็นก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยววันอื่นๆก่อนฤดูหนาวเนี่ย อ่าฤดูหนาวมันจะมาวันที่ประมาณสักแบบยี่สิบมั้ง จำไม่ได้นะ น่าจะแถวช่วงยี่สิบแหละเดี๋ยวก่อนฤดูหนาวเดี๋ยวเราก็เดินสำรวจเรื่อยๆดีกว่านะเป็นการหาทรัพยากรไปในตัวด้วย <laughs> ฉลาดฉลาด ไป อือเอาทองก่อน เพราะเดี๋ยวเราต้องเลี้ยงนกด้วยเออใช่เราต้องหาแมงมุมด้วยนี่ว่า เอ้ยแต่ตรงนี้ก็มีกบเว้ย แต่กบแม่งฤดูหนาวไม่ไม่เกิดนี่ว่า เราก็ต้องคำนวณถึงอ่า ฤดูหนาวที่กำลังจะเข้ามาด้วยนะว่าเราจะมีอาหารพอกินไหม โอ้เจอแท่นเกิดอีกแล้วครับขอบคุณสองชีวิต เออน่าทำค้อนมาทุบหัวหมูเนี่ยเอาหนังหมูไปทำร่มได้นะเนี่ยแล้วก็ไปทำเกาะได้ด้วย อ้าวฝนตก ค่าสติจะร่วงไหมเนี่ย เอ้าเจอหมู่บ้านหมูเฉย เอ้าราชาหมูพอดี โอ้โหหมูเยอะมาก หมูเยอะมาก โอเคตรงนี้มีแมงมุม รอให้มันโตแล้วก็เจือดมันได้ก็ถือเอ้ยก็ถือว่า ไม่ไกลจาก <laughs> โอ้โหจะบอกไม่ไกลจากบ้านเราก็ก็ใช่นะก็ไม่ได้ไกลมากขนาดนั้น โอเคแจ็คพอตครับผมผมว่ารีบออกจากเขตป่าก็ดีเดี๋ยวฟ้าผ่าไฟลามทุ่งชิบหายเลยนะเนี่ย แต่เกมนี้มันทำฟ้าผ่ามาที่น่ากลัวเหมือนกันนะถ้าคนแบบเป็นคนกลัวฟ้าร้องฟ้าผ่าผมว่าเจอเกมนี้เข้าไปแบบแม่งช็อกตายเลย ตรงนี้ก็นำ นำพามาสู่ถ้ำเหรอแล้วก็มีหมู่มีบ้านหมู มีทางไปต่อ มีแมงมุมโอเค ผมไม่อยากจะรู้สิไปต่อมัน ฮะใครเนี้ยเออแต่แต่มันเหมือนแบบเนี่ยไอ้วะมันเป็นตอนแบบเกาะเล็กๆอะเออเอ้ยตรงนี้น่าทำไปเล่นไปน่าสนใจนะเนี่ย หรือตรงนี้มีไปต่อปะ โอเคหมดแล้ว ผมว่าถ้าถางป่านะตรงนี้นะ แล้วก็แบบ หาอะไรมาปลูกเออผมว่าใช้ได้นะมัน มันเกาะส่วนตัวย่อมๆเล็กๆเลยแต่ว่าตอนนี้ครับ ค่าสติเราเหลือร้อยห้าสิบแล้ว คือฝนมันตกอะครับบวกกับอ่าตอนกลางคืนแล้วค่าสติมันก็จะเลยจะลดเร็วมากโอ้ยเจออีกแล้ว โอ้โห ขอบคุณคนที่ตายก่อนนะฮะ โอ้ เดี๋ยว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  ภาพมันมันสั่นสะเทือนแปลว่า แปลว่าโอ้นั่นไงแท่นเปลี่ยนโลกแต่ผมคงเข้าไปดูไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วครับเพราะว่า อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวเรียกว่าไอ้พวกไอ้พวกหุ่นทหารแม่งมันจะมายำเราซะเราไม่มีอะไรจะสู้มันเลยนะครับ โอเคโอเคโอเค โอ้ถือว่าเราเจอของดีนะเนี่ย จริงๆถ้าเราฆ่ามันได้เราก็ได้เกียร์ด้วยนะเออเอาไปทำตู้เย็นได้ด้วยถนอมอาหารเออได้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  เอ้ยเหมือนเหมือนรู้สึกว่าโวนี้จะเป็นใจให้ผมพอสมควรเลยนะ ถึงอาหารมันจะไม่ดีขนาดนั้นก็เถอะแต่ว่าก็ค่อนข้างจะไอ้ โหค่าสติฝ่อมากอะ น่ากลัว ถามว่าค่าสติมีผลอะไรค่าสติทำให้ อ่า เราเราเจอภาพหลอนนะครับคุณรู้ไหมว่าไอ้พวกกลุ่มเงามันจ้องจะเล่นคุณสวัสดีจ้ามาแล้ว ทำ นี่ อัคมีแอนจิน อ่า เราทำอะไรได้บ้างอีกครับ ครับพั่วเออครับเราเออเราต้องครับพั่ว ใช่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  เอ้ยเดี๋ยวครับพั่ว ยังยังแล้วกัน เอ้ยเออต้องใช่ต้องครับค้อน ค้อนจำเป็นมากเออครับโลบก่อนเลย อ่าค้อนค้อนค้อน อ๋อต้องใช้เชือกสองอีกเจริญ hammer อ่า เอาไปทุบของได้ อะไรเนี่ยขอบคุณมากครับกำลังหิวพอดีเลย <laughs> อาจจะปลูกปลูกป่าก่อนปลูกป่าก่อนเราจะได้มาตัดอ่า อ่าทีนี้แหละ อ่าทรัพยากรไม้ไม่จำกัด อยู่ที่นี่แล้ว อ่าต้องคราฟ Lightning Rod เอาไว้ตรงไหนดีล่ะคือเราต้องคราฟครับแม่งจำเป็นมาก ถ้าเราไม่คราฟครับช่วงที่ฝนตกมันจะอ่า ผ่าลงบ้านเรานะครับแล้วไฟก็จะไฟก็จะไหม้นะครับไฟก็จะไหม้เกมก็จะโอเวอร์ไปเลย ครับ อ่าตั้งไว้ตรงนี้แล้วกัน ทีนี้แหละ ฮ่าฮ่าสบาย basic farm แล้วก็ อ๋อแล้วครับ โอเค กัดฟัน เปลืองของหน่อยแต่ว่าอร่อยแน่คือไอ้ฟาร์มที่ผมเนี่ยเขาเรียกว่าฟาร์มแบบ ฟาร์มอัปเกรดฟาร์มพัฒนาอะไรประมาณนั้นนะ มันจะทำให้เราเนี่ยปลูกผักได้ไวขึ้นมากๆคือผมยอมกัดฟันนะใช้ของเยอะหน่อยก็จริงแต่ว่า มันก็แลกกับแบบว่าเราก็จะสามารถที่จะปลูกผักได้ไวขึ้นเหมือนกันอ่าโอเค แต่ของเราเริ่มไม่มีละ อ่ะพวกของแปรรูปผมคราฟไว้ก่อนนะ ยังไงมันมันมันเป็นสูตรต้องคราฟอยู่แล้วว่าเออเพื่อให้เราแบบปลดล็อกได้อะ ตัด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  อ้าวขวานแตก แตกคามือเลยขวาน